บ่แม่นต่อขุม
เก้าแสน <laughs> ซื้อแบกกินได้ตัวหนึง ครับมาพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้กะ มาเบิดเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ครอบครัว
เบิดครบ เอาสบายดีและสวัสดีไปพี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนพี่น้องกันเนาะ พบพ้อกันมื้อนี้กะมาแต่ธาตุโพนเนาะ พาทางประตูไปครั้งแรกในชีวิตเราก็ได้ยังบ่เคยไปธาตุโพนจ้าเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตลาดลงก็ครั้งแรกไง
ตลาดลงกันครั้งแรกเอาพากันลงมาย่างเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเลาะเบิ่งก่อน เลาะเบิ่งของป่าของดงก่อนเนาะ ไป โอ้ไปไปไป ย่างตลาดดงย่างตลาดดงเฮา
พ่อ
เอ้ยใส่
พ่อทำไมพ่อ
<laughs> ไปไป ไปตู้ต่อเนาะลายนี่พู
อุ้ยทำโตเนี้ย
หาดใหญ่แท้นะ
มึงมึงพี่ก็ทำได้ปะ
มึงพี่ก่อนบ่
มึงมึงโตเนี้ยพ่อ
<laughs> มามา โอ้ต่อใหญ่ ใหญ่ดีนี่แม่มันยังอยู่อยู่เนาะ
ตกใจอ่ะ ทั้งเท่าไหร่
อันนี้เก้าแสนเด้อ
เก้าแสน
ตัวนี้ได้จ้ะอันนี้หาสี่แสน
อันนี้สี่แสน
อันนี้หาแสน
อันนี้ห้าแสน
อันนั้นสองแสน
อันนี้สองแสนห้า เออ ตัวนี้พอฟังอยู่ตัวนี้เนาะ
พระเจ้าพ่อจองได้ดิ
อืมตัวนี้ที่เก้าแสนจำซื้องัวกินตัวหนึ่งแน่
มันใหญ่ มันใหญ่ สี่โล สี่โล
โอ้ชื่อชื่อเบ้ตัวนึงว่ะ มันเป็นต่อยังไงต่อคุมบ่ อืม เก้าแสน อันนี้เก้าแสนนี่แบบบ่ได้แบ่งขายเลยได้เนาะ มีแต่แบบนี้เลยบ่ว้าวตัว ไปไปพี่น้องเอ้ย อืม
อาซอยแน่
ย่างตลาดก่อน
มาแล้วหา
มาแล้วที่ห้า สองอันเจ้าห้า
ตลาดดงพี่น้องเอ้ยเนาะ สอนแต่ทางต่อเนาะ เฮ็ดปวกก็ได้เฮ็ดปวก ทางนั้นมีเฮ็ดปวกนะ อืม
เอายังดอกไม้
ซื้อหลายแท้
อันอันใดได้นาง
เฮ็ดซีนบ่
เฮ็ดเฮ็ดอันใดได้เฮ็ดผีมานนะลูก
เฮ็ดแม่ม่าน อ่า อ่า
สิบพันได้นาง
อืม ไปย่างเบิ่งทางนั้นบาดนี่ เนาะ
ไปแล้ว
ไป อ่า อืม โอ้หมากอันนี้กันเนาะ โพดโพว่าหลาย โอ้
นี่นะลูกเลี้ยมานี่
ย
เออสิบพัน
ฮะ
ไง
ใหญ่อยู่
ชื่อซอยแมน
<laughs> เด้เพิ่นสิเอาล่ะ
ฮะ
เพิ่นสิเอาซื้อแล้ว โอ้ อืม
มักหน่อยเป็นยังไงเนาะ กินเนาะแซ่บเนาะ
น้อยแล้วแซ่บอะ อืมมัดเท่าไหร่น่ะ
มาละสิบลูก
มัดละสิบ อืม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  มามา โอ้
อ่อนแล้วลูก
ทางนี้เห็ดปวกนี่เนาะ เห็ดปวกออกแล้ว อ้า จานเท่าไหร่จานห้าสิบเลยเนาะ
เฮ็ดปวกนะเฮ็ด
ต่อบ่นี่นะ
ต่อใช้สุกแกได้หรอวะ
โอ้ห้างแล้วตัวนี้ <laughs>
เตา
เตา
เออเตาบ่นาย
เตาบ่ลูกในบ่หอยเรือ
หอยหอยหอม ไม่ได้เป็นหอยหอมนะหอยปากแดงนี่นะ
<laughs> เออเอาเอาเนาะ ย่าง
ตัวใหญ่ครับ
ไป
ตายไปเบิดแล้วอันนี้
อืม
นี่เนี่ย
ใส่ทางไหน
เห็นไตไป
อ่า นี่ เบิดแล้ว
นี่น่ะ ตู้นั่นบ้าง
เนี่ย
หักเอียนรอนนะนะ
อืม
ผักเอ็นรอน เป็นหักใหม่ดียังดีไข่วะนี่ยัง
จักไป
หมูจัก
ไปเลาะ
ผักเอ็นรอน
เบิดได้ไหน นี่มาขายข้าว อู้
เคยเห็นว่า
เด้น้องงัว
น้องงัวได้เหรอเพลงนะไม่เป็นง่ายนะฮะเคยเชนนะ
เออ
อันนี้เป็น
<laughs>
เอาจังสี่ก็ได้หนึ่งแสนหนึ่งอ่ะ เอาบ่ตัวนี้ก็ขายหาสิบพันเลยได้ก็คือรูดให้แบบเก้าพันเลยก็เป็นแสนหนึ่งอันนี้แปดสิบ
อืม
อืม
นี่แหละมาค่ายข้าว โอ้ อันนี้หมักนุ่มงัวเลยเนาะ หมักนุ่มงัวแล้ววะนี่
ใส่ดีล้อ
ตัวนั้นบ่มาใกล้เขา
อืมนั่นหมักค่ายข้าว อันนี้หมักนุ่มงัวบ่
ตัวนี้หมักหมักทุกวัน
หมักขี้พวน
หวานบ่
หมากที่พวนมันสมได้นางไงหมากอันนี้
มันจะออกสมๆหวานๆใด
สมได้หมากนี่นะไม่ได้หวานได้หมากอันนั้นก็แซ่บได้หมากนะหมากหนึ่งคนนะ หมากคือกันได้ดิ อืม
ชิมเบิ่งดู
อาสามหมัดเจ้าหา
เอามาเยอะ
อืม
แมงเออแมงแอะเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม อืม
นี่นี่หมักไข่ข่าวไง
โอ้น้องงัวเนาะ
น้องงัวน้อง
<laughs> อืม
ว่าอ่อนได้ถึงเนาะ
หวานไหน
เฮ้ย
ชื่อเลยว่าชื่อเลย
อืมชื่ออะไรเด้ เอาอีกบ่
ต้องสิหวานอะนะแซ่บได้หวาน
ต่อเนาะป๊อเก้าแสน
ต่อนะ
อ่า
ป้ากินบ่
เออนี่มึงมีเองแค่นี้นะ
มันมีใหญ่ สุกได้ได้นี่เนาะ
ชุกแล้วนี่
สุกแล้ว
ชุกกันได้วะ
กินหมากใหญ่บ่คะ อยากบ่
นี่หมักมันใหญ่เนาะนายใหญ่ครับ นี่วาย
ลำไยงามงามเลยลำไยสุก ลำไยบ้านเฮาบ่
อืม
โลเท่าไหร่โลสี่สิบป้าโลสี่สิบนะตัวนี้สามสิบ ตัวใดตัวสี่สิบตัวสามสิบ
อันนี้เนี่ย
จุกหนึ่ง
อันเป็นตะกร้าเนี่ย
เอออันนี้แหละ
อืมชิมกัน
ตะกร้าไม่ได้ ตะกร้าขายเป็นโลกันเอาโลหนึ่งบ่
อืม หวานหวาน อืม หวานเลยดิ นะวะ หวานโพดหวานโพ
ยังไม่ได้เลาะทั้งนั้นนะ
อืม
เลาะมันเกี่ยวกับ คนพักกับซื้อ
ชื่ออีก อ่ะ แล่นแล่นแล่นนี่ แล่น
ได้นะ
นี่
อุ้ย
อืม
แต่ว่านี่มัน
อืม
หัวมันเข้าเขาเนาะ
แล่นตัวเท่าไรแล่นน่ะ
ตัวนึงสองเซนห้า
สองแสนห้าโอ้
มันได้แนะนำ
อันนี้
อืม
ตัวอะไรเต่านี่
ได้เต่าบ่ลูก
เฮ้ยเต่าน้อยๆนั่นค่ะแค่นั้นเนาะ
เอ้ย
เฮามาเลี้ยงก็ได้เลยนี่
เออ อยากได้เป็นยังลูกเต่านะ
ถ้าเอาถ้ามันถึงต้อนวะมันถึงอยู่ดอก
อืม เออมันไปแล้วพุ่น
ตัวเล่น
แล่นลูกแล่น
ญาติบ่
ย่านบ่ย่านบ่
ญาตินี่เออ
เออมันสิตกแล้วฮะโอ้บ่โอ้ลูกตุ้ย <laughs> มันมัดหางไว้เหมือนกัน
โตเล่น
ไป ไปย่างย่างผู้ย่างผู้ ตู้ออกเลย ชื่อเกี่ยวเตรียมเกี่ยวเกี่ยวเข้า
อืมโก้นี่แหละ
แม่นี่
ปลายกนิ้วจะเอาหัน
<laughs> อืม
บ่บ่มันมีสองแบบ
อืม อืมมีโป้
อันนี้ไม่ได้เด็ดขาดอันนี้นะ
มียกโป้ยกนิ้วอีกนี่เกี่ยวก็ได้
บ่เขาว่าข่อยซื้อแบบนี้
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
บ่เฮา
อืม
อันโอเค
ก็จักอยู่เฮาก็จัก
กา
<laughs>
อยู่ข่อยซื้อว่านี่ดวงหนึงสิบแปดอันนี้สามสิบ
โอเค บ่แม่นบ่แม่น
อืม
ห้าแล้วอ่ะ
เออบ่แม่น
อืม
บ่แม่นแล้วอ่ะ
เด็กลายตัว
ฮะ
เออ สองแสนสาม
อืมหาซื้ออุปกรณ์เกี่ยวข้าว อืม
เออเอา เอาละ กินข้าวเอากระต่ายด้วยได้น่ะ
ฮะ
เด็กกระต่ายอันเด็กตัวนั่งห้าสิบ มันแพงกระต่าย เด็กเป็นโตแล้วละห้าสิบ สิเอออันนี้สิบห้าพัน
เออ
เด้น่ะมันแล้วเลย ห้าสิบพัน
เออ
คือเมื่อเท่าไหร่นะ
เอาแต่นั่นเนาะ
เอาคือเมื่อเท่านี้ได้นะ
เอาไปขูดยังนะ
มือเมีย
โอ้ยมันไม่ได้ เสียง่ายได้นั่นน่ะกระต่าย
อืมอันนี้เพิ่นกระต่ายเนาะ
ขูดก็ไม่ได้เมื่อยไม่ได้มึนได้นั่นน่ะ
อ่า
จวดจวดด้วยแล้ว
อืม
ขัดอยู่เลยเนาะ
อืม
อืมเอาก็ได้ละ
กูซื้อก็แต่ข้าวตะกี้พูโอ้โหยัง
ขัดอยู่ตัวละห้าสิบ
ห้าสิบ
อืม
ลุดบ่ลุดบ่สิ ลุดบ่ได้บ่
บ่บอนกายแล้วห้าสิบ
อันนี้ขายแน่
หกสิบห้าหกสิบลูกนะ หกสิบ
ไม่ว่าเด็กต่ำ
เลาะซื้อเครื่องเลาะซื้อเครื่อง
ห้าสิบก็บ่ได้บ่ตุ
เนาะ เขียง <laughs>
เจ๊ได้บ่ห้าสิบอันนี้นั่น
จะเอาไปยังน่ะ
มันอยากได้
โอ้เอาไปยังลูก
บ่แย่ไปยัง
บ่เอายาลูกบ่เอายา
เอายัง
บ่เอาบ่เอา
เมาก็ยานะ
เอาไปนั่นซื่อ
เอาทางบอกไปเอาตอนนี้
นี่ตะกร้า ตะกร้างาม ฮะ เท่าไหร่ ถามรถดิ
ใช่เลยจ้ะ
เห็นดิ
แม่เนี่ยกระตาย
ตู้ ใช่ปะ กระตาเท่าไหร่กระตานี่นะ บ่มีบ่มีเจ้าของ
ให้ที่ซื้อกระตา
นี่ข้างหลังเจ้านั่นระวัง
มันกระเพงใส่บาทใช่ยัง
เจ็ดแปดสิบห้า
แปดสิบห้า
มันยางนะมันเป็นหวายได้นี่
ยัง
นี่นี่นี่ชื่อต่อนี่พี่น้องเลย
อยากกินโต้
โอ้จับมึงดูจับเบิ่งนี่
เบิ่งมันฮักของคนเด้เฮ้ย
อ๋อ ชื่อต่อ
ก็ต่อ
เอาเฮ้ยหิว
อุ้ยนี่ ตัวนอนเนาะมันบ่ไตของบ่นี่นะ
มันสิไตนี่ไรลูกมันทันได้เป็นแม่เนาะ
ป้า
ใหญ่ดี
ไตดอก
เฮ้ย
ต่อคุมมาจากอันนี้ บ่แม่นต่อคุม
เก้าแสน <laughs> ซื้อแบกกินได้ตัวนึง
<laughs>
เอออันนี้
ป้านางใหญ่คักก็ดีรอเนาะ
อันนี้มันของหากินยากเนาะ
อืม ของชัดเจน
อันนี้หับหับซื้อต่อมาอีกป่ะ
อืม
อ๋อ แล้วก็หับต่อมาอีกเทื่อนึงอ่าเฮาก็มาต่อเราอีกบัดนี้ถ้ามาเอากัน เนาะ
ตัวนี้เท่าไหร่นะตัวนี้
สามแสนหา
สามแสนห้า
ตัวนี้น้อยแนวที่ได้สั่ง
สองแสนหา
โอ้
สองแสนหา
ตัวนี้คือสิบ่มีนางปานใด
นี่คือการอย่างเงี้ย
ตัว ตัวนี้หลายอยู่ตัวนี้
สิว่าเนาะมัน
ตัวใหญ่เนาะเว้ยเนาะไง
ใหญ่อยู่
เอาบ้าง
กินช่องแซ่บมันบ่เฮ้ยเนาะ
รุดได้สามแสน นี่นี่ก็รุดได้อันละสองแสน
มีเงินบ่เนี่ย แพงจัง
อยากเด้
อยากจะเอา เรามีเงินบ่ มีบ่เงิน
เอาสิเบิ่ง รุดได้อะไรนี่นะ
รุดได้สองแสนเลย
ลดได้สองแสน อันนี้ก็สองคือกัน
แม่น
อืม
อันละสองแสน
สองถะ
โอ้มีแต่แม่ก็
ฮะ
มีแต่แม่มัน
ง่ายใหญ่นะคะ
มันมันแบบว่ามันบ่มากปานใดหั้นนะ
สามนี่ได้ต่อนี่ไง
เนี่ย
อืม
บางถ้าไปขอออกคือแบบมันอยู่กว้างเลยแบบไปขอ
อืม
ออนมันไหนถ้ากันเงินหนึ่งจะกระถอดหนึ่งจะ ลงรถ
เฮาเฮาเมื่อตอนแรกมันบ่บวกเนาะ
อืมมันบอกเป็นอย่างทำบริสุทธิ์เลย
ตัวนี้สารรูดได้เท่าไรตัวนี้คือ
รู้ได้แต่สามแสน
ตัวนี้มากคักนี่
เออมากค่ะ
อืม มีเมนออกมาพร้อม อุ้ยตอด
มีมาก สองแสนห้าได้บ่
ต่อลงอีกไอ้ท่านว่าต่อวะ
อืม
ได้แต่สามแสนดูได้แต่สามแสนดูได้แต่อย่างละหาสิ
อะไรวะ
ไปไหน
ได้พอ
แล้วแต่แล้วอยากเอา
นี่ลูกชนะตัวนี้สองแสนห้า
ก็ได้ว่าถึงคืนเท้า เขาซื้อกับสองแสนแปดเลยเนี่ย ได้ชาวพันคันผูกต่อเขาก็ได้
แม่คันยะลูกคัก
คันผูกต่อเขาก็ได้อันเจ็ดสิบ
อืม อืม
เออ
แต่เก้าลายเนาะ มางวดนี้บ่ลายเนาะ
แม่นเฮาบ่ได้ซื้อมาหลายเลยคนบ่ค่อยเที่ยวหลายเลยช่วง
อืม
ช่วงเกี่ยวข้าว
อื ม
มามื้อละน้อยมันเบิดแล้วก็
เฮ้ยเก้าแสน
อันอันนี้อันนี้บ่ราคาขายเท่าใดนะ
ราคาขายแปดแสน
อ๋ออันนี้เรามากินกำไรอีกแสนหนึ่ง
แม่น
อ๋อเป็นเก้าแสน
อันนี้เท่าใดนะตัวนี้นะ
ก็ได้สี่แสน
ตัวนี้สี่แสน
สามแสนห้า
สามแสนห้า
อืม อ่าอ่าพอแล้วหันกะเนาะ กินพอไหวอ่ะ <laughs> ได้ได้
ใบนี่ขายได้ได้
สามสิบ
ซื้อใบหาตู้ก็ เนาะคือหัวใหญ่ค่ะลูก ซื้อมาตู้
อ่า
ยังมาเราอยากแกง
มามามื้อนี้ พ่อต่อ อ่าเก้าแสนกีบกับ
อุ้ยพอมึงแน่มันบินหน่อย
พันปลาย <laughs> น้องอ่าระหว่างซื้อกับเสี่ยงตายพร้อมได้นี่เมนออกมา <laughs> เออไป ย่างย่างย่าง
กินแต่ของแนวมันเจ็บ
เออ ผลลงเม็ดเลย ไปไปโอ้ ใส่ ไปไปไปเอ้ย โอ้ ได้อย่างบ่
ใช่นะคะใช่ สามสิบพัน เรื่องเขาเป็นเผา ลงมันสี่สิบ
โอ้เสียบักกะลายหนึง
กว่ามันกว่า
อืม ไปไปไปไว้หลังแล้วเดี๋ยวมันมีหมองนั่ง
ใช่กูสิถือเราไป
อ่า หอยไปดิ
เอาไปกินอยู่ในที่หมากบัวนะ
อ่า
หมากทำแย่ไปกิน ได้ข้าวกระต่าย
ฮะ
ได้ข้าวกระต่าย
กระต่ายบ่
ได้สูตรของข้าว ได้กระต่ายนั่น ได้แต่นั่นได้
เออ ไปไปขึ้นรถก่อน ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เออขึ้นมาขึ้นมา
อ่า
พี่เอามาทางเฮาพี่เด้อนั่งกินนั่งว่ะ
เออ
นั่งบ่ได้ก็
อืม
เออเอามา
เออ อิ่มไป อิ่มไปเข้าบ่ได้บัดนี้เนาะว่า
ดีไปเขาว่าได้
อย่าดิ้นได้บ้านเด้อ ดิ้นได้บ้าน
เอาเล่นในตู้
เป็นอะไรป่ะ
เห็นไหม
นี่นี่ห้อย
ฮะ
ยังกับคนเข่าคนเข่า
เออนั่งกันบ่ลูก
อย่ามันมุนเนาะ
มุนมุนแห้งสิมุนใช่ไหม
บ่มุน
ชื่อเฮ็ดไข่บ่แม่
ชื่อไข่คือสามสิบพัน
พอเป็นตำนานดิ
ไปไป
บ้านเฮาก็จะมีบ่มีเนาะ
เอาว่าจะบวน
สิมีเพียงบาทเอา
ก่อนก็ได้กินก่อนเด้อ
คือกูกินเทระเบิดเรากูถิ่มใส่กิน
อึ๊บ ไป
บัวไป
บ่ายโมง
ก็ไปเรียน
บ่ายโมงแล้วบ่ายโมงแล้ว
บัว
บ่ายโมงชั่วโมงจะนัดแล้วนะ
บ่ายสองโมง
บ่ายสองอีกชั่วโมงนะฮอดบ่
เบิ่ง
เอากลับอีกแล้วแบบ
อึ๊บ อึ๊บ
มันมัน
หือ เฮ้ย
เป็นไงถามถามคุณวิสุขตู้ดูมาเป็นอะไรตู้เห็น เห็นตลาดดงครั้งแรกก็ไปธาตุโพนครั้งแรกจ้ะ
นี่นะ
เห็นย้อนลานนี่แล้ว
ราชนานะ
เออว่ะ
บอกว่าประตูว่าเห็นย้อนลานประตูว่า
หลานแน่ประตูจอยตรง
ก็ขัดแต่ว่า
รถค่ะไปจับมากก็เอา
หือ
รถคาบช้
ไหนลูก
หาไหน
ำรถคาผู้
หือ
รถจิงกาผู้
เอาไปใช้ขา
ผลจอดเมียนลูกอะ
หืม
รถค่าซ้ำพนนะ
รถคนจอดเลยลูกโมเมนรถค่าเลยลูก
คนไม่ได้ไป
อ๋อ
ตอนนั้นนะว่าราคาขายนะแปดแสนแหละ
เนาะต่อกะเพิ่นว่าทำคายไปยัง
แปดแสนนะวะ ตัวนั่นน่ะตัวสี่แสนนั่นขายสามแสนห้า
เลยได้เนาะ
อืม
ราคาขาย
รับซื้อต่อมาอีกเด้
โตนี่ต้องโตขึ้นโตลงโตไปโตมา
อึ๊บ
ต่อเนาะ ไม่ได้ผม
เป็นไงวะ เมื่อยบ่วะ
อย่าอมมือลูกอย่าอมมือเอามือออกเร็วๆใช้ใช้อ่างปลาลุงอยุอีหลาได้ยังนะได้ผ่ายแขนงามบ่
เมื่อยบ่ลูก
โอ้ใช้เบิ่งหาได้แขนนะ
ใช้
บ่
ใช้
ข้างไหนงามนะอ่างปลาลุงอยู่ข้างนี้อย่าอมอย่าอม นี่ค่ะ นี่อย่าอมคันแขวบ่นะแขวสิออกบ่มันยังคาแขว ฮะ ไหนพาเรากินยังนะ
ไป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 
ไปกินบักซีดีน้ำไปตู้ไปบักซีดีอ่อนเข้าไปไปซื้อให้ไป
กินไป
ตรงนี้ได้น่ะ
ไปกินไปลูกไป
เอาแก้ให้หลานเนี่ยนั่งนั่งให้หลานมือกัน
กินบักดีบ่ลูกบ่ กินบ่
ดีนะ
ดีแซ่บบ่ลูกบ่
อยู่นี่
พาพาตู้ไปเที่ยวใช้อีกบาทบาทนี้ บ่ มา พาตู้ไปดิบักซีได้เลยบ่
ได้เด้อก่อนนะ
อึ๊บ
ดูได้เด้อก่อนนะ ไปไหมนะ
อะลูกอ่อนค่ะเข้มน่ะ
อยู่นี่บ่ได้ขายบ่ตอมันจีมื้อนั้นขายเนาะ
เราเขาเจ้าบ่ได้รับมาขายหลายเลยบ่ได้เขียวเห็นเลย
เบิด
เขาเจ้าลำหน้าเลย อันนี้ยังเกี่ยวค่ะ
มีแต่มันเทียน
เออ แซ่บบ่ลูก
แค่บ่งดีนะ
ห้องปลาลุงกินน้ำแน่ ห้องปลาลุงกินน้ำแน่
แม่นแล้วเป็นจะดีแล้ว
ไอ้หรอ
ไหน
กินหมักดีเด้อปลาลุงค่ะ
แซ่บบ่ป้อนพอนะ
อ่อนหนึ่ง
ป้อนพอนะ ไหน
มึง
พอกินนะ
พอบ่ให้กินให้แม่กินแม่บ่ได้อยาก
ไป ไป ป้อนพอได้ไหม
อ่อนนะอ่อนหวานครับ
เร็ว
กินจนน้ำตาจึงชึ่ง
อืม
จักแซ่บซ้ำใด
อืม อ่อนหวาน
กินจนน้ำตาจึงชึ่งลูกกัน ไงเราหามากี่ขวนมาขายนะ
โอ้มาขายหลายเลย
นี่ก็ได้เนาะ
ไง
รถมาไทยไม่ได้หลักของมาไทย ข้าวนี่มันถือกว่าจังเนาะ
แพงก็ก็อ้าวหมักน็อตเนาะเฮ้ยกองทุนเนาะทางไหนก็บ่ได้เนาะ แพงนะพ่อ
แพงบ่
หมักสี่สิบพุ่นจะสามพันบ่ไปสี่สิบ สามสิบห้า
อยากกินไหม หวานไม่หวาน เนาะว่ะ เออ ฝนตกจังมาเลย ใช่บ่
อ่อนเลย
ใช่บ่ลูก
ได้ไหมแม่
โอเค
เปิดนะเปิดกระจกออกถิ่มก็ได้พ่อเปิดกระจก
สิบจะสร้างบอกมันหารากันเอาเสร็จ แม่ดี
ไปไป
ดี
ไปสามพี่น้องเลยเนาะขับรถ
เอาตัวก็แก้กินแล้วแก้เป็น
เดินทาง เนาะ
พอนี่แก้ไว้
เออแหละเมืองเงินมือสามแหละพี่น้องเลยเนาะ
เพื่อนลูก
แวะตลาดลงเบิ่งต่อใหญ่ เก้าแสนซื้อแม่กินได้ตัวหนึง
ได้หดงัวพุ่นละ
เออในคนงัวส่วนใหญ่
เนาะอะ
ในห้างนี่ก็มี
มีหยัง
หมักไข่
อยากว่ามาไข่นี่
บ่อยาก
มาไข่
ใครเนี่ยข้าว
อืม
เลยนะเนาะ
เนาะที่จะว่าบ่แพง
ตายเงี้ย
ไปไปแล้วพี่น้องเจอกันใหม่บ๊ายบายบ๊ายบาย
สบายดี
บ๊ายบาย
สบายดีกันเด้อ สบายดี
ไปไหมลูก
ดีค่ะปะ
ดีค่ะ